ยอดกองหน้า TOTY 25 งบไม่เกิน 100M ดีหรือไม่ไปดู และนี่นะครับคือหน้าตาของยอดกองหน้า TOTY 25 ที่งบไม่เกิน 100M นะครับ จะมี 5 คนด้วยกันนะครับ เริ่มที่คนแรกเลยนะครับ กดเข้าไปดูโจนาธานเดวิดนะครับ เริ่มต้นนะครับ ฝีเท้าอยู่ที่ 101 การยิง 101 นะครับ การส่งบอล 79 การเลี้ยงบอล 93 นะครับ และสภาพร่างกาย 84 คนนี้มาด้วยราคาแค่ 22M เท่านั้น คนที่ 2 ครับรองลงมาคือคนนี้เลยนะครับโอลี่วัตกินนะครับ ฝีเท้าจะอยู่ที่ 95 นะครับ ส่วนการยิงจะขึ้นมาหน่อยที่ 99 การส่งบอล 79 เลี้ยงบอล 96 สภาพร่างกาย 92 ราคาอยู่ที่ 27M คนต่อมานะครับลุยส์โอเพนด้านะครับ มาดูฝีเท้ากันบ้างนะครับ อยู่ที่ 108 เลยนะ การยิง 101 นะครับ ส่งบอล 75 เลี้ยงบอล 96 สภาพร่างกาย 91 ราคาสุทธิอยู่ที่ 28M ครับ ขยับขึ้นมาครับคนนี้ครับคาเมรอนอาร์เชอร์นะครับ ฝีเท้าอยู่ที่ 109 นะ การยิง 102 นะครับ ส่งบอล 73 เลี้ยงบอล 102 นะครับ สภาพร่างกาย 89 ค่อนข้างบางนะฮะ ราคาจะอยู่ที่ 64M นะครับ และคนสุดท้ายนะครับคือโจชัวเซิร์กเซ่นะครับ ฝีเท้าจะอยู่ที่ 100 การยิง 101 ส่งบอล 96 นะครับ เลี้ยงบอล 110 นะครับ สภาพร่างกาย 86 นะครับ ราคาสุทธิอยู่ที่ 80M เท่านั้นนะครับ และนี่คือนะครับยอดนักเตะกองหน้า TOTY 25 นะครับ ที่งบไม่เกิน 100M ในเกม FC Mobile แล้ววันนี้ครับผมจะนำยอดกองหน้าทั้ง 5 คนนะครับ ไปลงแรงค์ ซึ่งจะให้โอกาสคนละ 1 นัดเท่านั้นกับการทำภารกิจ 1 ภารกิจ นั่นก็คือยอดกองหน้าจะต้องยิงให้ได้มากกว่าหรือเท่ากับ 2 ลูก ถ้าทำไม่สำเร็จ ยอดกองหน้าคนนั้นจะต้องโดนย่อย เฮ้ย จานนักเตะพวกนี้ไม่แพงไม่ใช่เหรอ เออ ใช่ แต่ก็เป็นเงินปะวะ อ๋อ เอาละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจนะครับ เราจะต้องมาสุ่มแผนการเล่นให้กับนักเตะทั้ง 5 คนกันก่อนนะครับ โดยจะใช้แผนเดียวกันจากการสุ่มนะฮะ ไปลุยกันเลยครับ และแผนที่เราจะได้เล่นในวันนี้ก็คือ แผน ถือว่าดีนะ 4-3-3 นะครับถือว่าโอเคเลยทีเดียวสำหรับการปั้นกองหน้าอย่างนี้นะครับ โอเคครับมาเริ่มกันที่คนแรกของเรานั่นก็คือเดวิดนั่นเองนะครับ OVR อยู่ที่ 98 ไปดูกันว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านลุยกันที่นัดแรกเลยครับไป
Round one. Fight!
ดูที่นัดแรกของเดวิดกันเลยนะครับของเรา OVR 104 นะครับ เป้าหมายคือเดวิดทำให้ได้มากกว่า2ประตูหรือว่ายิง2ก็ยังดีนะ ยิง2ถือว่าสอบผ่านนะ ยิงประตูเดียวไม่ผ่าน สวยเดวิดโมง หลุดไม่ค่อยมีโอกาสนะส่งมาเลย นี่ เดวิดปั่นเลยเดวิด อย่างนั้นดิ ยิงไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับเดวิด โอเคเฮ้ย เอา อะไรก็ไม่เป็นใจเลยโอ้โห กาเบี้ยวิ่งก็ไม่ทันนะ <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ สวยครับเดวิดใช้ความเร็วที่มีน้อยนิด <coughs> วิ่งจี้ขึ้นหน้ามา หักโอ้โหเดวิดไม่มีโอ้ skill 3นี่เล่นยากมาก skill เฮ้ย ฟลานตอเรสกันไป เลยไปวะเนี่ย อะไรวะโอ้โหเฟอร์นันตอเรส เฮ้ย มึงจะเร็วไปไหนเนี่ย อาจจะปั้นมากเกินไปครับ เรียบร้อยครับ2-0เดวิดทำไม่ได้นะครับก็ จำเป็น จะต้องโดนย่อยนะเดวิดนะ ไป เอาละครับคนต่อมานะครับก็คือโอเบนด้านะครับ ไป
Round two. Fight!
เอาละครับมาดูฟอร์มของโอเพนด้ากันเลยนะครับนี่104นะครับโอเพนด้า OVR 99 เจอกับคู่แข่งครับ OVR 106 นะครับมา3 4 1 2ลุยฮะโอเพนด้า โอ้ เฮ้ย ได้ไงเนี่ย โอ้ล้ำหน้านะโอ้โหเกือบนิดเดียวครับเปิดมา โอ้เพนด้าเปิดโอเคครับสวย สวย สวยครับคาเบียร์มาเตเนลี่เอ้ยขอสักลูกก่อนเถอะไม่ได้เลยว่ะโถ่เอ้ย มาเอาให้มันได้ก่อนหนึ่งลูก สวยครับมาก็เย็ด
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
เปิด เบคแฮม ไม่มีคนอยู่ อะไรวะไม่มีคนอยู่ประตูออกมา ขอสักลูกไม่ได้เลยโอเพนด้าเอ้ย โอ้วิ่งเอาบอลยังไม่ได้เลย0-0ครับเสมอครับ <laughs> และแล้วโอเพนด้าก็ต้อง โดนย่อยนะครับไม่ผ่านไป เอาละครับคนที่3นะครับก็คือโอลี่วัตกินนะครับไปดูกันเลยว่าจะผ่านหรือไม่ ไป
Round three. Fight.
เอาละครับมาดูฟอร์มของโอลี่วัตกินกันบ้างนะครับศูนย์หน้าของเราครับ OR 99เอาละครับเจอกับคู่แข่งครับ OR 104นะครับ ไปลุยเลยฮะขอ2ลูก บุกแต่ทีแรกเลย ไป ไปครับ เปิดโอเคสวย สวย เปิดลูกนี้ดีแค่ไรเรียบร้อยครับแต่ไม่ใช่โอลิวัตกิน เอา1ประตูก่อน เดคเคนไรท์นะครับยิงเข้าไปแล้วลูกนี้ฮะเอาครับคิดว่าจะ สวยอุ้ยเกือบครับเกือบ ดีนะที่สกัดออกไปก่อนนะ
ไม่ได้แดกผมหรอก
โอลิวัตกินสวย มาแล้ว นี่แหละ 1-2 ปั่นโค้งๆเรียบร้อยครับ เออร์ลี่วัตกินครับโอลี่วัตกินชื่อที่อะไรเรียกไปหมดแล้วตอนนี้มาครับ วิดพื้นไป1ครั้งนะโอลี่วัตกินนะดูลูกนี้ครับ ปั้นเน้นๆเลยไม่ต้องทำอะไรเลยครับนี่ฮะปั่นโค้งๆครับ ผู้รักษาประตูปัดไม่อยู่นะ
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
เราบทธรรมดานะด็อกเตอร์ ไปครับเฮ้ยยังไม่หมดเฮ้ยอย่า โอเคผู้รักษาประตู รีบไปรีบไปรีบไปลุย หมดเวลาครับ โอลี่วัตกินนะครับยิงได้แค่1ประตูนะครับซึ่งไม่ผ่านโคตรน่าเสียดายนะ เอานะครับไม่เป็นไรฮะ แต่นายต้องโดนย่อยนะ โทษที เอาละครับและคนต่อไปนะครับก็คืออาเชอร์นั่นเองนะครับ
Round four. Fight.
เอาล่ะครับมาดูนะครับทีมที่เราจะต้องเจอนะครับ OVR 106 433 Attack นะ แล้วอาเชอร์เราจะต้องปั้นให้เขายิงให้ได้นะครับ ไปลุยกันเลยครับ บอกเลยว่าเราจะบุกเต็มที่นี่ฮะแปะแล้วก็เปิดครับ แปะแล้วก็เปิด เปิดครับลูกนี้เรียบร้อยมา อาเชอร์ โอ้โห ดูมันเปิดติดขึ้นไว้ส่งให้อาเชอร์นั่นไง อาเชอร์มีโอกาสได้ยิง
Nope.
ชนเสาขอเอาเข้าไปก่อนเอาเข้าไปก่อน ชนคานดังเป้งเมื่อกี้นะอาเชอร์นะ โอ้โหก็เป็นโบโยซาก้าที่เข้าไปซ้ำได้นะทุกคนนะ นี่ครับดูภาพช้าครับ อาเชอร์ยิงดังเป้งนะ โป้งล่างเสียงกลองกุญแจดังโป้งล่างเลยนะนี่มา ส่งไปแล้วครับ มือหักกลับมาเปิดครับลูกนี้อาเชอร์อยู่ตรงนั้นอาเชอร์โมง ตัวเล็กนะครับ ถือว่าหม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลโอ้โหโคตรเร็วโคตรเร็วโคตรเร็วโอ้โหวันนี้ซูชูเนีย โคตรเร็วโอ้โหแล่นน้ำบ่ทันนะครับพี่เสียครับ วิ่งชนกันไปวิ่งชนกันมาเรียบร้อยครับ1-1จนได้ เอาครับลุยกันต่อครับกับภารกิจคืออาเชอร์นะเอาเราเปิดให้ใกล้ๆครับใกล้ๆอุ้ย นี่ไงใกล้ๆมาอาเชอร์วิ่ง เชอร์วิ่ง วิ่งดิเชอร์ นี่ไง ทุกคนฮะ ตอกหนึ่งสวยไปแล้วไปแล้วอาเชอร์เข้าใน อาเชอร์เข้าในหน่อยเชอร์เข้าในมา สวยลูกพี่ ลูกพี่อาเชอร์ <laughs> ทำไม่ได้สักประตู <laughs> เถอะเอ้ยนะอาเชอร์ก็โดนย่อยเลยครับ เอาล่ะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงผู้เล่นยอดกองหน้าคนสุดท้ายของเรานั่นคือโจชัวเซิร์กเซ่นะครับ กับภารกิจการยิง2ประตูขึ้นไป ยังทำไม่ได้สักคนครับไปลุยกันเลยครับกับคนนี้
Final round. Fight.
เอาละครับเรามาดูนะครับทีมคู่แข่งกันบ้างนะครับนี่คือทีมของเรา OR 104 นะครับกองหน้านำทีมโดยโจชัวเซิร์กเซ่ OR 104 เช่นกันครับกับคู่แข่งนะครับ433 Attack นะฮะมา เซิร์กเซ่ทำให้ได้2ประตูเพื่อน ลุยเลยต้องอย่างนี้สิเพื่อน แข็งแกร่งด้วยนะ เอาละถึงเวลาครับ หาเลยหัวฟูๆนี่ไงเซิร์กเซ่ นั่นแหละ เซิร์กเซ่วิ่ง ยิงเลยฮะ ไม่ได้ให้ส่งให้ยิง ส่งทำไมเล่าโอ้โหเซิร์กเซ่เอ้ยมาครับ เรียบร้อยครับ เข้าทำง่ายเกินนะเมื่อกี้ ก็นึกว่าจะบังทางได้นะทุกคน ไม่ได้ครับแผงกองหลังหายหมดเลยโอเค มาภารกิจของเราคือเซิร์กเซ่ยิง สวยเร็วกว่าเยอะ
Nope.
อือหือเซิร์กเซ่มึงไปอยู่ไหนวะ เฮ้ย เอาแล้วลูกนี้ เรียบร้อยสิครับโอ้โหดูดิ มีสไลด์โชว์หนึ่ง คิดว่าจะไปไง ส่งครับเรียบร้อย2-0โดนครับ 3-0 ดูลูกนี้ครับ <coughs> เขาทะลุช่องมานะครับเรียบร้อยครับ3-0หมดเวลาครับ3-0มีเยาะเย้ยเราด้วยนะทุกคน เอาละครับและแล้วนะครับยอดนักเตะทั้ง5คนนี้ก็ต้องโดนย่อยนะครับเพราะว่าทำภารกิจไม่สำเร็จสักคนเลยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่านะครับเราไม่ได้เพิ่มแรงหรือว่านะครับอัพ skill ให้เขานะครับก็เลย โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่นะ แต่ว่าก็ต้องเป็นไปตามกฎกติกานะครับเราก็จะเอามาย่อยนะครับ ดูเลยครับ โอเค ลาก่อนเอาละครับสรุปกันเลยนะครับว่าทั้ง5นักเตะนี้นะเท่าที่ผมเล่นไปนะครับก็หาช่องยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วก็ไม่ค่อยจะมีความเร็วนะครับ นะฮะแนะนำว่าให้ไปเล่นตัวอื่นนะครับตัวที่มันดีกว่านี้นะครับ เอาละครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเอิร์ธ อืดอาดด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดีครับ